สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกความลับของเอ้อหนิว คำพูดนี้ของสวีชิงสำหรับสวีเสี่ยวหุ้ยแล้วเป็นคำพูดที่นางซาบซึ้งที่สุดในช่วงหลายเดือนนี้นางไม่ได้โกหก สิ่งที่พูดกับสวีชิงทั้งหมดล้วนเป็นเรื่องจริง และส่วนที่นางไม่ได้พูดออกมาก็คือความกล้ำกลืนกับความเจ็บปวดที่ตนเองจ่ายออกไปสืบเพื่อตอบแทนบุญคุณในช่วงหลายเดือนนี้ตอนนี้นางไม่มีความรู้สึกใดๆว่าเป็นส่วนหนึ่งของเจ็ดเนตรโลหิตสำนักนี้เลย ทว่านางก็ไม่ได้เกลียดผู้ใดนางเพียงแค่ไม่เข้าใจว่าเหตุใดคนดีๆอย่างศิษย์พี่จูจูถึงตายอย่างเวทนา นางเพียงแค่อยากทำเท่าที่ทำได้เพื่อตอบแทนบุญคุณของอีกฝ่ายเท่านั้น บางครั้งนางก็คิดว่าตนเองไปสืบหาอย่างเอาเป็นเอาตายเช่นนี้มันคุ้มหรือไม่แต่สวีเสี่ยวหุ้ยก็รู้สึกว่าหากตนเองล้มเลิกไปเช่นนั้นบางทีก็เหมือนทอดทิ้งความอบอุ่นสุดท้ายในจิตใจไป ความอบอุ่นนี้เป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดหลังจากนางมาถึงเจ็ดเนตรโลหิต นางจึงไม่อยากทอดทิ้งไป ดังนั้นต่อให้สวีชิงแผ่พลังออกมาประคองนางไว้หลังจากที่พลังสลายไป นางก็ยังเลือกคุกเข่าราวกับว่าสำหรับคนอ่อนแอและการคุกเข่าให้ผู้อื่นก็เหมือนเป็นการปลอบประโลมอย่างหนึ่ง ในใจสวีชิงก็รู้สึกทอดถอนใจเช่นกัน ตอนนี้จึงล้วงแผ่นหยกออกมาสื่อเสียงส่งเสียงราบเรียบออกไปหาคนผู้หนึ่ง มาพบข้าหน่อย ผ่านไปไม่นานร่างเงาผอมเล็กร่างหนึ่งก็ทะยานมาจากซอยไกลๆอย่างรวดเร็วในค่ำคืนนี้มาหาสวีชิงด้วยความเร็วสูงสุดตลอดทาง สวีเสี่ยวหุ้ยก็สัมผัสได้หันหน้าไปม่านตาหดลง นางเห็นว่าคนที่มาเป็นเด็กคนหนึ่งสวมเสื้อขนสุนัขอยู่ใต้ชุดนักพรตสีเทาทั้งตัวดูโป่งพองแต่ความเย็นชาในดวงตารวมถึงปราณพิฆาตบณร่างกายที่แผ่ออกมาก็เพียงพอทำให้คนมากมายที่เห็นใจสั่นสะท้าน สวีเสี่ยวหุ้ยสูดลมหายใจนางเคยได้ยินเรื่องของคนที่ชอบสวมเสื้อขนสัตว์ใต้ชุดนักพรตคนนี้ นางรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นเจ้าใบ้ครึ่งปีนี้มีชื่อเสียงไม่น้อยเป็นคนที่ในกรมปราบพิฆาตที่โดดเด่นขึ้นมาหลังจากสวีชิงชื่นชอบการฆ่าสังหาร คนร้ายประกาศจับที่ถูกเขาสังหารไปมีมากมายยิ่งไปกว่านั้นคนผู้นี้เป็นแค่รวมปราณขั้นเจ็ดแต่อันที่จริงรวมปราณขั้นเก้าของสำนักเล็กๆบางแห่งก็ตายอนาถด้วยน้ำมือเขามาแล้วเพราะเจ้าใบ้คนนี้ดูไม่รักชีวิตยิ่งกว่าเจ้าพวกนั้นเสียอีก เหมือนว่าสำหรับเขาแล้วชีวิตไม่ได้มีค่าอะไรหากแน่ใจว่าเป็นศัตรูเจ้าไม่ตายข้าก็ตาย ดังนั้นหลังจากที่เห็นการมาเยือนของเจ้าใบ้สวีเสี่ยวหุ้ยก็หวาดผวาด้วยสัญชาตญาณเล็กน้อย จนพริบตาต่อมาเจ้าใบ้ก็มาถึงที่นี่ไม่แม้แต่จะชำเลืองมองสวีเสี่ยวหุ้ยคุกเข่าไปทางสวีชิงความบ้าคลั่งและยินดีที่เผยออกมาบนใบหน้าอย่างชัดเจน ไปสืบสาเหตุการตายของโจชิงเผิงหน่อยส่วนเรื่องรายละเอียดเจ้าสามารถใช้แผ่นหยกสื่อเสียงถามนางได้สวีชิงชี้ไปทางสวีเสี่ยวหุ้ย เจ้าใบ้พยักหน้าอย่างแรงหันหลังเดินจากไปไม่ถามคำถามใดกับสวีเสี่ยวหุ้ยเลย ราวกับว่าเรื่องนี้ในมุมมองของเขาการที่ตนเองออกไปจัดการหลังจากที่ถามผู้อื่นจะแสดงถึงความไร้ศักยภาพของตนเอง สวีชิงมองแผ่นหลังเจ้าใบ้ผาดหนึ่งไม่พูดอะไรยืนรอเงียบๆอยู่ตรงนั้น ตอนนี้แสงสายยันลาลับแล้วแสงตะวันลาลับที่ขอบฟ้าถูกหมึกย้อมจนกลายเป็นดำสนิทแสงจันทร์บางเบาก็ยากที่จะทำให้แสงตะวันปรากฏขึ้นอีกครั้งค่ำคืนค่อยๆคืบคลานมา และท่าเรือที่สวีชิงอยู่เป็นสถานที่ที่เขาเลือกโดยเฉพาะที่นี่ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนก็ล้วนเงียบสงบไม่มีใครเข้ามารบกวน ขณะเดียวกันเจ้าใบก็ไม่ปล่อยให้สวีชิงรอนานขั้นตอนทั้งหมดเพียงแค่เวลาสองชั่วก้านชั่วการทูบเจ้าใบก็กลับมาคุกเข่าลงตรงนั้นส่งแผ่นหยกชิ้นหนึ่งให้สวีชิงอย่างนอบน้อม คำตอบที่สวีเสี่ยวหุ้ยสืบหามาหลายเดือนและจ่ายออกไปชมหาสารยังหาได้ยากเย็นสำหรับเจ้าใบแล้วใช้เวลาแค่สองชั่วก้านธูปเท่านั้นแน่นอนว่านี่ต้องเกี่ยวข้องกับกรมปราบพิฆาตด้วย ขณะที่สวีเสี่ยวหุ้ยกำลังตื่นเต้นนี้สวีชิงก็รับแผ่นหยกมาตรวจสอบ ด้านในตรวจสอบสาเหตุการตายของโจชิงเผิงไว้ละเอียดยิบสำหรับเรื่องเหล่านี้สวีชิงไม่สนใจเขาแค่กวาดตาผ่านๆและไปดูข้อมูลของคนร้าย คนร้ายไม่ใช่ศิษย์ยอดเขาลำดับเจ็ด คนผู้นี้ชื่อว่าหลี่เจ๋อหลินเป็นศิษย์ล่างเขาของยอดเขาลำดับหนึ่งพลังบำเพ็ญระดับรวมปราณขั้นเก้าปกติเป็นคนมืดมนมีความอาฆาตพยาบาทรุนแรง ในแผ่นหยกของเจ้าใบยังทำเครื่องหมายว่ามีการตายของศิษย์ล่างภูเขายอดเขาอื่นอีกสิบเอ็ดคนล้วนมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับคนผู้นี้ เพียงแต่ว่าคนผู้นี้ระวังตัวมากล้วนข้ามเขตแดนมาสังหารและเป้าหมายที่เลือกทั้งหมดก็มักจะพอเหมาะพอเจาะมากจึงไม่เกิดเรื่องยุ่งยากที่แก้ไขไม่ได้ ถึงอย่างไรในมุมมืดของเจ็ดเนตรโลหิตก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นบ่อยๆขอแค่ไม่ทำโจ่งแจ้งเกินไปขอแค่ไม่มีผู้แข็งแกร่งไปตรวจสอบสอบสวนเช่นนั้นหน่วยงานต่างๆในเจ็ดเนตรโลหิตก็จะไม่มาสนใจ อย่างเช่นเรื่องของโจชิงเผิงหากเขากับสวีชิงไม่ได้มีไมตรีต่อกันครั้งหนึ่งเช่นนั้นเรื่องนี้เมื่อเขาตายก็คือตายไปเลย และการสืบสวนของเจ้าไม่ก็ละเอียดมากนอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วยังสืบได้กระทั่งตำแหน่งปัจจุบันของหลี่เจ๋อหลินคนนี้อีกด้วยรวมไปถึงเส้นสายของเขาในช่วงนี้ อูเจียนอุยอดเขาลำดับหนึ่งรับมาเป็นผู้ติดตามเวลานี้อูเจียนอูตอบรับคำเชิญไปที่หอตระหนักฝันส่วนว่าใครเชิญไม่อาจตรวจสอบได้แต่หลี่เจ๋อหลินคนนี้กำลังคุ้มกันอยู่ด้านนอกหอตระหนักฝัน สวีชิงพยักหน้าจัดการส่งแผ่นหยกไปให้สวีเสี่ยวหุ้ยที่กำลังกังวลอยู่ข้างๆหลังจากสวีเสี่ยวหุ้ยรีบร้อนรับไปดูอย่างละเอียดลมหายใจก็ถี่กระชั้นขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะตอนที่อ่านถึงช่วงท้ายสุดสีหน้านางก็ขาวซีดเงยหน้ามองสวีชิงสีหน้าแฝงความขมขื่นและสงสัย อาจารย์อัสวีเรื่องนี้ ตอนที่นางรู้ตัวคนร้ายจากเนื้อหาในแผ่นหยกก็ได้รับรู้ด้วยว่าเบื้องหลังของคนร้ายคนนี้ยิ่งใหญ่มาก นางไม่แน่ใจว่าสวีชิงจะช่วยเหลือต่อไปหรือไม่ ไปเถอะสวีชิงสีหน้าปกติหลังจากเอ่ยขึ้นเสียงราบเรียบก็เดินตรงไปเบื้องหน้าเจ้าใบก็นำทางอยู่ไม่ห่างสวีเสี่ยวหุ้ยมองแผ่นหลังของสวีชิงอย่างงุนงงสูดลมหายใจลึกสะกดความตื่นเต้นในใจเดินตามอยู่ด้านหลัง หอตระหนักฝันเป็นโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง ถือว่าเป็นหนึ่งในโรงเตี๊ยมที่เลื่องชื่อที่สุดแห่งหนึ่งในเขตท่าเรือพื้นที่กว้างขวางปกติมีคนเข้าๆออกๆไม่น้อยเมื่อเทียบกับโรงเตี๊ยมของกรมคุ้มกันสมุทรแล้วหอตระหนักฝันมีระดับสูงกว่าเล็กน้อย โดยเฉพาะที่นี่มีอาหารวิญญาณเป็นหลักปกติถ้ากินเยอะหน่อยไม่เพียงแต่ทำให้กายเนื้อแข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังช่วยสลายไอพลังประหลาดอีกด้วยแม้จะเล็กน้อยแต่ถ้านานวันไปก็ถือว่าใช้ได้ ตอนนี้บนชั้นสองหอตระหนักฝันมีคนสามคนกำลังนั่งอยู่ในห้องส่วนตัวที่หรูหราห้องหนึ่ง หากสวีชิงอยู่ที่นี่ก็จะพบว่าเขาล้วนรู้จักสามคนนี้ คนหนึ่งคืออู่เจี้ยนอูจากยอดเขาลำดับหนึ่งคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามอู่เจี้ยนอูคือนายกองที่ใบหน้าซีดขาวนายกองเวลานี้ไม่พรางตัวแล้วมองรวมๆทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์ดี อาการบาดเจ็บหายไปหมดแล้ว คนสุดท้ายเป็นชายชราที่กำลังถอนหายใจชายชราคนนี้ก็คือเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมที่ถนนทองผุดนั่นเอง และถ้าพูดที่ถูกก็คือที่นี่ไม่ได้มีแค่คนสามคนแต่ยังมีงูอีกตัวหนึ่ง งูตัวนั้นตัวใหญ่มากพันอยู่บนคานห้องส่วนตัวห้อยลงมาครึ่งตัวกวัดแกว่งร่างโยกไปโยกมาเหมือนเล่นกับตัวเองแก้เบื่อ บางครั้งก็แลบลิ้นใส่นายกองหรือบางทีก็ส่งเสียงฟ่อๆเหมือนกำลังถามอะไรอยู่ นายกองหรี่ตาเงยหน้ามองงูยักย้ายหลิงเอ๋อคิดถึงใครบางคนใช่หรือไม่ ฟอฟอ เอาอย่างนี้เจ้าเอาปราณหมอกไอพลังประหลาดที่เจ้าเก็บมาครั้งที่แล้วให้ข้าสิบขวดแล้วเดี๋ยวข้าจะเรียกเจ้าเด็กนั่นมาให้ให้เขาอยู่กับเจ้าทั้งวันเลยเป็นอย่างไรยุติธรรมสมเหตุสมผลอยู่นะ นายกองเอ่ยขึ้นด้วยท่าทางไร้พิษสง ดวงตางูยักษ์เปล่งประกายขึ้นทันทีชายชราโรงเตี๊ยมข้างๆรีบร้อนห้ามปราม เฉินเอ้อหนิวเจ้าจะเกินไปแล้วนะหลอกข้ายังพอทำเนาตอนนี้แม้แต่เด็กน้อยยังหลอกเล่า อูเจี้ยนอูที่นั่งอยู่ข้างๆมองนายกองเย็นชาผาดหนึ่งหยิบเหยือกสุราจโรที่ปากดื่มลงไปอึดใหญ่เอ่ยเสียงราบเรียบ หาเป็นผู้ใจและโมบยุติธรรมไม่สักวันไซคงถูกตัดสะบั้น นายกองกระพริบตาปริบๆล้วงผลพิงกัวออกมาจากหน้าอกกัดลงไปอย่างเชื่องช้าคำหนึ่งเผยสีหน้ายิ้มเหมือนไม่ยิ้มให้กับอูเจี้ยนอู เสี่ยวเจี้ยนเจี้ยนเจี้ยนแม้วันนี้เจ้าเพิ่งจะออกมาจากปิดด่านไม่รู้ว่าภายนอกเกิดเรื่องใหญ่อะไรขึ้นและไม่รู้ว่าข้าตอนนี้ไร้กาจถึงเพียงใดแล้วแต่ข้าก็ยังจะบอกเจ้านะถ้าข้าเป็นอาจารย์เจ้าข้าจะซัดเจ้าจนกลับมาพูดภาษามนุษย์ให้ได้ อูเจี้ยนอูเลิกคิ้ว เลิกคิ้วปลิ้นตาจ้องผิดแผกสายฟ้าอัศนีจะผ่าลงวีรบุรุษ เจ้าไม่ต้องมาพูดยกยอข้าข้ารับปากอาจารย์เจ้าไว้แล้วว่าจะไม่อัดศิษย์ของเขาอีกวางใจเถอะข้าจะไม่อัดเจ้านายกองเอ๋ยพลางยิ้มตาหยี เมื่อชายชราโรงเตี๊ยมได้ยินก็ตบหน้าผากมองนายกองกับอูเจี้ยนอูอย่างจนใจ เอาละละวันนี้ที่ข้าเชิญพวกเจ้ามาคือมีเรื่องสามเรื่องที่ข้าต้องรีบพูดรีบไปเห็นพวกเจ้าแล้วรำคาญเสียจริงชายชราโรงเตี๊ยมถอนหายใจ เรื่องแรกอูเจี้ยนอูสัญญาที่อาจารย์เจ้าติดค้างข้าใกล้จะครบกำหนดแล้วแต่ช่วงนี้ข้าอยู่ในเจ็ดเนตรโลหิตไม่ได้ ดังนั้นก่อนที่ข้าจะไปต้องเสริมกำลังผนึกโรงเตี๊ยมนั่นให้แกร่งขึ้น เจ้าบอกอาจารย์เจ้ารีบส่งคนมารับช่วงต่อไม่เช่นนั้นเกิดเรื่องขึ้นจะก็ไม่เกี่ยวกับข้าแล้วนะ เรื่องที่สองเฉินเอ้อหนิวผนึกของเจ้าข้ายังสามารถเสริมกำลังให้ได้อีกสามครั้งหลังจากสามครั้งนี้ข้าก็ทำต่อไม่ได้แล้ว ดังนั้นเจ้าต้องรีบหาวิธีอื่นมาสะกดความเป็นเทพยิ่งแกร่งยิ่งดีไม่เช่นนั้นถ้ามันคืนชีพขึ้นมาเจ้าก็จะไม่ใช่ตัวเจ้าอีกชายชราเหลือบมองนายกองอย่างล้ำลึก นายกองท่าทางปกติยังคงยิ้มตาหยีราวกับไม่ใส่ใจ แต่ถ้าสวีชิงอยู่ที่นี่ด้วยความคุ้นเคยกับนายกองคงมองออกว่าหลังจากที่นายกองได้ยินคำพูดของชายชราแล้วผิงกัวก็คลึงหมุนอยู่ในมือไม่ได้กัดกิน เรื่องที่สามก็คือเรื่องที่ข้าพูดก่อนหน้านี้ข้าจะออกไประยะหนึ่งหลิงเอ๋อจะสร้างฐานและนางค่อนข้างพิเศษข้าต้องพานางไปแดนแบบชนรอบหนึ่งเกรงว่าต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะได้กลับมา ฟอฟอฟูงูยักษ์ไม่แกว่งลำตัวแล้วรีบร้อนเอ่ยปากกับชายชรา ชายชราถลึงตาใส่ ยังจะคิดถึงเจ้าเด็กสกุลสวีนั่นอีกเจ้าไม่กลัวเขากินเจ้าหรือไรกันฟองูยักษ์ย้ายถลึงตาใส่เช่นกันไม่ยอมถอย เมื่อชายชราเห็นงูยักษ์ย้ายเป็นเช่นนี้ก็ถอนหายใจยาวออกมาทีหนึ่งรอยย่นบนหน้าก็เหมือนจะเพิ่มมากขึ้นแล้ว ข้าว่าเจ้าเด็กสวีชิงนั่นก็ไม่เลวนะดูเหมาะกับหลิงเอ๋อมากเลยนายกองกระแอไม่ทำท่าให้กำลังใจหลิงเอ๋อหลิงเอ๋อก็ดูดีอกดีใจทันทีแกว่งตัวไปมาอย่างรวดเร็วกระทั่งยังคายขวดเล็กที่ใส่ปราณหมอกไอพลังประหลาดจนเต็มใบหนึ่งให้นายกองที่พูดจาเข้าหู นายกองรับมาแล้วใส่เข้าไปในอกใบหน้าฉีกยิ้มกว้าง เหมาะกันมากยิ่งไปกว่านั้นอันที่จริงข้ายังรู้สึกว่าสวีชิงสามารถมาเป็นสนมชายให้กับหลิงเอ๋อของพวกเราได้ด้วยฟอหลิงเอ๋ออยากรู้อยากเห็นเหมือนกำลังถามว่าสนมชายคืออะไร นายกองกำลังจะอธิบายอูเจี้ยนอูที่อยู่ข้างๆพอได้ยินพวกเขาพูดถึงชื่อสวีชิงก็ตาขวางดีดกายขึ้นมาฉับพลันจากท่าทางที่เกียจเหนียงยานก่อนหน้าสีหน้าเคร่งขรึม โฉมหน้าแท้จริงแห่งใต้ล่าคือผู้ใดเมื่อมองย้อนไปคือผู้เดียวกัน นายกองกับชายชรามองหน้ากันและกัน ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดอะไร พอเห็นเช่นนี้อูเจี้ยนอูก็ร้อนรนขึ้นมาลมหายใจหอบทีขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน สวีชิงที่เจ้าพูดถึงคือสวีชิงจากยอดเขาลำดับเจ็ดที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเข้าสู่ระดับสร้างฐานคนนั้นหรือคนที่หน้าตาเย้ายวนมากคนนั้นน่ะนะใช่คนเดียวกันหรือไม่อูเจี้ยนอูรีบร้อนเอ่ยขึ้น ใช่สวีชิงเป็นรองกรมของข้าเจ้ารู้จักเขาด้วยหรือหน้านายกองยิ้มเหมือนไม่ยิ้มอีกครั้ง ไม่รู้จักการมาแต่ปางบรรพการฟ้าอูเจี้ยนอูแค่นเสียงกำลังจะพูดต่อนายกองก็เอ่ยขึ้นมาแผ่วเบา ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรเขาก็กลับมาแล้วข้าเรียกเขามาเจอเจ้าที่นี่หน่อยแล้วกันหรือจะให้ข้าพาเจ้าไปหาเขาทำความรู้จักกันสักหน่อย อูเจี้ยนอุดลึงตาโตสูดลมหายใจลึกลุกขึ้นยืน ข้ามีภาระใหญ่จะไปได้เช่นไรวันหลังมีวาสนาค่อยผ่านพบ พูดจบเขาก็หันหลังจะจากไปแต่พริบตาที่เขาหันหลังจู่ๆแรงกดดันที่น่าตกตะลึงวูบหนึ่งก็ระเบิดคลืนครันมาจากถนนนอกห้องส่วนตัว คลื่นพลังที่แผ่มาฉับพลันนี้ทำให้อูเจี้ยนอูหน้าเปลี่ยนสีหลิงเอ๋อตาเป็นประกายใช้หัวดันหน้าต่างแล้วมองออกไปด้านนอก
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก